ทีเด็ดบอลสปอร์ตพูลแปดแปด ก่อนจะฟังทัศนะบอลวันนี้ขอฝาก account ที่ดีแบบโคตรเซียนเรียกพ่ออาม่าเรียกป้าข้างบ้าน แอดไลน์มาที่ แอท เอส พี พี แปดแปด อย่าลืมแอดด้านหน้าด้วยนะครับ สวีดัสสวัสดีมาพบกับเยช้างตกมันอีกเช่นเคย วันนี้ช้างตกมันจะพายพบคู่ระหว่างบาร์เซโลนาพบไอแทคแฟรงก์เฟิร์ต ในศึกยูโรปาลีกในเวลาตีสอง บาร์เซโลนาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไอแทคแฟรงก์เฟิร์ตโดยเจ้าบ้านบาร์เซโลนาฟอร์มของพวกเขาทำได้ยอดเยี่ยมครับสิบนัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครเลยเป็นการชนะแปดเสมอสอง ส่วนทางฝั่งทีมเยือนไอแทคแฟรงก์เฟิร์ตผลงานของพวกเขายังทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่สิบนัดหลังสุดเป็นการชนะสามเสมอสี่แพ้ไปสามเกมด้วยกัน มองดูแล้วบาร์เซโลนายังเหนือชั้นกว่าเยอะ เฮียช้างหล่อมากฟันธงบาร์เซโลนามีเฮแน่นอนจัดไป ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมแอดไลน์มาที่ แอท เอส พี พี แปดแปด หรือกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ